สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปนี้ มีแจกนะคะ คลิปนี้มีแจก แค่ กดติดตาม กดไลค์นะคะ คลิปนี้มีแจกค่ะ มีแจกแน่นอนนะคะ ฟังให้จบนะคะ ฟังให้จบท้ายคลิปจะมีแจกนะคะ ดีใจดีใจ คลิปนี้มีแจกนะคะ ฟังให้จบท้ายคลิปนะคะ ขอขายของก่อนนะคะ วันนี้ร้านพิชยาเจริญยนต์นะคะ ขอมาแนะนำสินค้านะคะ สินค้าจากทางร้านนะคะ ไม่ค่อยเห็นตัวไม่ค่อยเห็น ขอมาแนะนำสินค้าจากทางร้านนะคะ โอเค นะ อย่างแรกเลย นี่นะคะ เป็น ข้อต่อซิ่ง ข้อต่อซิ่งนะคะ ข้อต่อซิ่ง เป็นข้อต่อล้อ รถการเกษตร เป็นรถไถเดินตามนะคะ ขนาด มีทุกขนาดค่ะ อันนี้ขนาด3นิ้ว แล้วก็มี4นิ้ว แล้วก็มี5นิ้วนะคะ มีหลายสี มีหลายสีนะคะ สั่งได้ทุกสีค่ะ และทุกไซส์ สั่งได้ทุกสีทุกไซส์ แล้วฝั่งนี้จะเป็น6รูนะคะ
5 รู
เอ้ย5รู <laughs> ฝั่งนี้จะมี5รู อีกฝั่ง เป็น4รูนะคะ หรือสั่งแบบ4รูกับ4รูก็ได้ค่ะ สั่งได้หมดนะคะ ตัวนี้มีทุกรุ่น มีทุกสี ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 550 รวมส่งฟรี มีเก็บปลายทางค่ะ ยกคู่นะคะ คู่ละ 550 รวมส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ โอ้ คุ้มอ่ะ มีทุกสีนะคะ สั่งได้ชอบสีอะไรสั่งได้ สั่งได้เลยค่ะ ต่อไปเป็น กระทะค่ะกระทะซิ่งนะคะเป็นกระทะ ล้อรถไถ เดินตามนะคะเป็นล้อหน้าเป็นกระทะล้อหน้ารถไถเดินตามนะคะ ขนาด เป็นโตนะคะเป็นโตคือตรงนี้จะใหญ่นะคะตรงนี้ เป็นโตจะใหญ่แล้วก็มีสี่รูอย่างนี้นะคะ
ใส่ได้ทุกรุ่น
ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออย่างนี้นะคะขอบ16ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มีทุกสีสั่งได้นะคะมีทุกสี ชอบสีอะไรสั่งได้เป็นกระทะใหม่ค่ะ เป็นกระทะใหม่นะคะแล้วก็ คือจะใส่กับยางอย่างนี้นะคะใส่กับยางแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่ยางในไม่ต้องใช้ข้อต่ออย่างนี้นะคะ มันจะประหยัดไปอีกนะคะแล้วก็ใช้ได้นานนะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านขายอยู่ที่ 2,550 บาทนะคะ 2,550 บาทรวมส่ง ฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ โอเค 2,550 บาทมีทุกสีนะคะสั่งได้ทุกสีค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น
ยาง
เอายางก่อนเหรอ ต่อไปเป็นยางนะคะ เป็นยาง
ซุปเปอร์สโตน
ซุปเปอร์สโตนแท้นะคะขอบ16นะคะใส่กับกระทะซิ่งแบบนี้คือยกแบบนี้เลยนะคะคือ1คู่นะคะ1คู่ก็คือแบบนี้2อันนะ1คู่1คู่นะคะ เป็นยางใหม่นะไม่ใช่ยางมือสองไม่ใช่ยางลบกาอะไรทั้งสิ้นนะเป็นยางใหม่เลย แบบนี้ขายอยู่ 5,900 รวมส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ 5,900 รวมส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ
เฉพาะยาง3,500
เฉพาะเส้นยางนี้นะคะเฉพาะเส้นยาง 3,500 ค่ะเป็นยางล้อหน้ารถไถเดินตามนะคะยางล้อหน้า รถไถการเกษตรนะคะ เป็นยางใหม่นะคะยางใหม่ซูเปอร์สโตนแท้ รวม ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยนะคะ สินค้าขายดีของทางร้าน เป็นท่อซิ่งค่ะ ท่อซิ่งนะคะ เป็นปลาย
ไปได้
คาร์บอนไนท์
ไปได้
ปลายไนท์เป็น
ไปได้
ปลายไบ
ไปได้
ปลายได เป็นปลายไดนะคะปลายไดปลายไดโอเคเป็นปลายไดอย่างนี้นะคะมีหลายแบบนะ มีหลายแบบนะมีหลายแบบและมีหลายสีคือสั่งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะยันมาคูโบต้ายังไงสั่งได้กองเดิม ID กองแต่งอะไร สั่งได้หมดนะคะ อันนี้ จัดโปรอยู่นะคะจัดโปรอยู่และขายดีมากๆด้วยช่างทำไม่ทันเลยนะคะตอนนี้แต่พวกพยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะคะ อยากมานำเหนอค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะ จะติดสปริงแบบนี้นะคะติดสปริงอย่างนี้เป็นต่ออย่างนี้นะคะติดสปริงปลายแบบนี้สวยๆนะคะสวยมากๆนี่เงาวิบ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ของรุ่นไหนสั่งได้หมดค่ะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่590 บาทรวมส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ950 บาทรวมส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะอย่างนี้เลยนะคะสวยๆอย่างนี้เลยส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะมีเก็บปลายทางด้วยนี่
ถ้าใครแชร์
ต่อ เดี๋ยวสิ
คลิปเนี่ย ลดไป100
ยัง เอานะคะเสี่ยใหญ่ของเราบอกว่า ถ้าใคร มันเป็นเฟซหรือเป็นช่อง ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้นะคะ เสี่ยใหญ่บอกว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ มีส่วนลดให้100 บาทค่ะ นะคะกดไลค์กดแชร์หน้าเฟซนะคะ มีส่วนลดให้100 บาทค่ะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมีแจกเดี๋ยวฟังต่อเดี๋ยวท้ายคลิปมีแจกนะ เหลืออย่างอีกอย่างหนึ่งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่สินค้าขายดีนะคะ อันนี้เป็นท่อ รถไถเดินตามเหมือนกันค่ะ เป็นท่อการเกษตร รถไถการเกษตรนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันค่ะ เป็นท่อมือหนึ่งใหม่ๆนะคะ มือหนึ่งหมดเลยนะคะ สินค้าในร้าน อันนี้ จะเรียกว่าท่อมีพักนะคะ ท่อมีพัก หลายคนลูกค้าเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดนะ งง เอ๊ะทำไมอย่างนี้ อย่างงู้นต่างกันอะ วันนี้อธิบายให้ฟังว่าแบบนี้เรียกท่อมีพักนะคะ ท่อมีพักตรงนี้จะใหญ่ตรงนี้เรียว แบบนี้ก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อสั่งได้มีทุกสีเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ แบบนี้นะคะ อยู่ที่ 1,150 บาท รวมส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกมากอ่ะ
สแตนเลสแท้304
เป็นสแตนเลสแท้ 304 นะคะทุกอย่างเลยนะ เป็นสแตนเลสแท้ 304 นะคะ จบ ยังเหลืออีกอย่างนึง อันนี้ก็สินค้าขายดีเหมือนกันนะคะทำไม่ทันเลยเนี่ยสร้างไม่ทันเลยนะ ดูสติกเกอร์ก่อน มันกลับทาง โอเคไม่เป็นไร อันนี้เรียกว่า กรองแต่งนะคะกรองแต่งหรือที่เรียกกันว่าท่อ ID รถไถเดินตามนะคะรถไถการเกษตรรถไถ การเกษตรรถไถเดินตามอีต๊อกกันนะคะ แบบนี้เรียกว่าท่อ ID ท่อ ID หรือว่ากรองแต่งนั่นแหละค่ะ อันนี้คือสร้างใหม่หมดนะคะ อันนี้ ก็เป็นสินค้าของทางร้านเหมือนกันค่ะเป็นท่อใหม่นะคะไม่ใช่ท่อมือสองใหม่หมดนะคะ
750
อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ทางร้านขายอยู่ที่750 บาทรวมส่งฟรี มีเก็บปลายทางค่ะ นะคะ ตามนี้เลย
ลูกกิ้ง
เสียงนี่ลั่นบุ้มบุ้มบุ้มเลยนะคะ อันนี้ช่างอยากนำเหนอนะคะ เป็นลูกกิ้งนะคะ ลูกกิ้งซิ่งค่ะลูกกิ้งที่ใส่กับรถไถเดินตามอะนะคะลูกกิ้งสายพานอะนะ เรียกว่าลูกกลิ้งซิ่งค่ะ ราคาอยู่ที่750นะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ใหม่นะคะ750ใช้งานไปยาวๆเลยค่ะ ใส่ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ โอเค ผ่านไปแล้ว ถึงเวลาแจกนะคะ แต่มีกฎกติกานิดนึงนะคะ คือ ให้เข้า YouTube ไปกดติดตาม search หาช่องคุณนายสายซิ่งนะคะ กดแล้วกดติดตาม กดถูกใจ แล้วแคปหน้าจอ ส่งมาที่เฟซช่างนัดนะคะ มีแจกฟรี สุ่มแจกฟรีนะคะ3ท่าน สุ่มแจกฟรี3ท่านนะคะ3ท่าน เป็น ข้อต่อซิ่งค่ะ ข้อต่อซิ่งสุ่มแจกฟรี3ท่านนะคะ ข้อต่อซิ่ง1คู่ไปเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียหายค่ะ แถมได้ของแจกอีกนะคะ แถมได้ของแจกอีกนะคะ นี่ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดติดตามช่องใน YouTube นะคะ คุณนายสายซิ่งนะคะ แล้วจะได้ของแถมนะคะ ของแถมเป็นข้อต่อซิ่งนะคะ ส่วนถ้าอยากสั่งสินค้านะคะ สั่งสินค้าได้ที่โทร 063-113-8485 นะคะ หรือ 099-229-3637 นะคะ ติดต่อโดยตรงที่ช่างนัดค่ะ
เอาป้ายไว้ก็ดู
มันกลับค่ะ ติดต่อโดยตรงที่ช่างนัดนะคะ สั่งอยากแบบไหนอะไรคือถามได้ โทรมาถามได้เลยนะคะ หรือ inbox มาที่เฟซนี้ได้เลยนะคะ เฟซที่อัปโหลดคลิปนี้เลยนะคะ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องคุณนายสายซิ่งนะคะ และได้ของแจกด้วยนะ โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ปิดดิ